สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมท่าน ตอนนี้อยู่รายการ ดี จี แซด ที วี ครับ วันนี้ไม่ได้เล่นเกมแต่จะมาบอกว่าช่องของเรานั้นสามารถ นี่นี่เดี๋ยวให้ดู ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กากค้างชิบหาย เห็นอะไรผิดปกติไหมครับ ช่องเรา นี่ครับ สามารถคอมเมนต์ได้แล้ว นี่ นี่สามารถคอมเมนต์ได้แล้วครับ คอมเมนต์ไปเลย เออ คลิปนี้ลงคลิปไว้เล่น จี ที เอ อีกรอบเหรอ เพราะผมตอนเล่น จี ที เอ ผมไม่ได้เซฟไงมีบ้าน แต่ผมรู้วิธีได้บ้านแล้วต้องทำภารกิจ พูด เอ้ย พูดตามเจ็ดคนแล้วอ่ะ เพิ่งเห็น <laughs> บ้า ตอนนี้เราสามารถคอมเมนต์ได้แล้วครับ ไม่มีอะไรละ มีเท่านี้แหละ <laughs> เฮ้ย กดปิดไม่ติด แป๊บนึงครับทุกคน โทรศัพท์ค้าง กดปิดดิ เฮ้ย ตลกเหรอ แป๊บนึงนะ ผมกด กดปิดไม่ได้อะ เอ้า ปิดดิ กลับหัวโทรศัพท์แม่ง